สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการนำซิมเพิ่มเข้าเข้ามาเพิ่มในบ้านในกรณีที่บ้านเรามีซิมมากกว่า แปด คนแล้วนะคะ คือวิธีการนี้เราจะต้องใส่สูตรก่อนนะคะ ให้คลิกขวาที่ตัวซิมแล้วก็สักครู่นะคะ เลือก Spawn แล้วก็เลือก Tombstone of L and D นะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นหลุมศพขึ้นมา เราให้คลิก Add Neighbor to Family นะคะ แล้วก็คลิกเลือกชื่อซิมคนที่เราจะให้เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ แนะนำว่าให้ตั้งชื่อที่มันยาวๆเอาไว้เลยนะคะ มันจะได้หาง่ายๆ เพราะว่ามันมีชื่อเยอะมาก อย่างนี้ เช่นชื่อขอ ขอขวดกับคอคน ก็พิมพ์ไว้ยาวๆเลย แล้วซิมนั้นก็จะโผล่มานะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยการเพิ่มคอคนเข้ามาอีกคนหนึ่ง อีกซิมหนึ่ง Add neighbor to family นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคอคอคน <laughs> นะคะ วันนี้เราก็จะมาเป็น Special Part พิเศษก็จะสั้นนิดนึง ต่อไปนะคะเราจะทำการย้ายซิมนะคะ ให้เปิดช่องใส่สูตรนะคะ ก็ Control Shift C แล้วก็พิมพ์ Move Object <laughs> Objects แล้วก็ on on เป็นการเปิดสูตรนะคะ แล้วก็ถ้าจะปิดก็เปลี่ยนเป็น off แทน ขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วเราก็เอาซิมไปวางตรงที่ที่มันสามารถเดินได้อะไรได้นะคะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะติดเอา ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนิดนึง เอาแจ๊ส ต่อไปเราไปดูคุณคอคนกันนะคะ คือเราจะให้คุณคอคนนั้นเป็นแม่มดนะคะ ก็จะใช้น้ำยาแปลงร่างนะคะ ที่ไปโหลดมา มันอยู่ในหมวดน้ำนะคะ แล้วก็อื่นๆ คือไอจุดสามจุด อันแรก Witch Be Gone อันนี้มันจะเป็นการแก้ แก้ไม่ให้เป็นแม่มด เอ่อ เราใช้ Good Witch Maker Potion นะคะ คือให้มันเป็นแม่มดฝ่ายดีค่ะ แล้วก็คลิกที่น้ำยา นะคะ มันก็จะมาดื่ม <laughs> กำลังกลายร่างแล้ว จริง เดี๋ยว โอเค อืม <laughs> กลายเป็นเอโลนซ่าเลยนะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสอนวิธีการเรียก เอ็น พี npc แม่มดนะคะ อันนี้ อันนี้กดผิดนะคะ เออ มันจะมี make npc สองอย่างนะคะ เดี๋ยว ก็คลิกที่ตู้จดหมาย แล้วก็อื่นๆ อื่นๆ ไปจนกระทั่งเจอ make npc ที่อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เลือก good witch สำหรับเรียกแม่มดฝ่ายดีนะคะ แล้วก็ bad witch สำหรับเรียกแม่มดฝ่ายชั่วร้ายนะคะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะมาค่ะ สัญญาณเตือนว่าจะมาคือสะดุด มันจะนิดนึง มันจะค้างนิดนึงค่ะ แสดงว่ามา โอเค มาแล้วนะคะ เราจะควบคุมแม่มดตัวนี้ เราให้เลือก make selectable นะคะ อ๋อ ให้คลิก คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก selectable นั้น แล้วก็หยิบหม้อขึ้นมา แล้วก็สร้างสิ่งของจำนวนมาก ให้เลือกบัลลังก์แห่งแสงสว่าง ในการสร้าง เอ่อ เก้าอี้สำหรับแม่มดฝ่ายดีนะคะ ให้แนะนำให้เพิ่มกลไกไว้สูงๆ ถ้ายิ่งกลไกสูงๆ ก็จะยิ่งทำได้เร็วนะคะ อันนี้เพิ่มงานอดิเรกซึ่งก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนรูปร่าง ไม่ใช่ เปลี่ยนหน้าตาแล้วก็ชุดให้กับแม่มดหัวโล้นของเรา กลายเป็นคนโลแม่มดโล้นไปซะงั้น ขออภัยนะคะ คือเป็นหวัดนิดนึงเสียงมันก็ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้มาเปลี่ยนการแต่งตัว คือระหว่างที่เราให้ npc แม่มดกำลังอะไรนะ สร้างบัลลังก์แห่งแสงสว่าง เราก็สามารถ เอ่อ ใช้ชีวิตไปได้เรื่อยๆ ทำอะไรของตามชีวิตประจำวันของเราไปได้เรื่อยๆนะคะ <laughs> ดีใจ คือสำหรับ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีปัญหาในการใส่สูตรหรือการทำอันไหนไม่ได้ยังไงก็โพสต์ถามไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่สูตรต่างๆ เอาไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างนะคะ รวมถึง เอ่อ เว็บที่เราไปโหลดน้ำยาแปลงร่างมานะคะ ก็อืมขอยังไงก็ต้องขอบคุณสำหรับเอ่อเจ้าของโมดต่างๆ แล้วก็เจ้าของแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่มีมาให้โหลดกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเก่ามากแล้วยังไงก็ตาม แล้วก็ยังชื่นชอบการเล่น The Sims สอง อยู่ดีนะคะ ก็ระหว่างนั้นเราก็จะให้มันไปให้อาหารนกอะไรให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวนกตายกันหมด อ่านะคะ เราก็ตัดมา ไอ้หลอดสีเขียวๆเนี่ยก็คือว่ามันทำไปจะเสร็จมากน้อยเท่าไหร่ อันนี้คือมันหมุนสลับขึ้นมา คือมันเสร็จแล้วอันหนึ่ง เราก็หยิบมาจากช่องรายการทรัพย์สินของแม่มด npc ที่เราทำนะคะ แล้วก็เอามาวางได้เลย ว่าเราจะวางไว้ตรงไหนนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ